สวัสดีทุกคนครับอยู่ผมพีคซี่นะครับอยู่แบบ Rung Sea นะผมก่อนนี้จะมาสอนฟาร์มค่าหัวเงินแล้วก็ ruby แล้วก็เพชรนะครับ ประมาณนี้แบบแนะนำตามฟาร์มแล้วก็ตามผมเลยแป๊บนึงนะของมันมีอะไรโหเต็มเลยเว้ย โหน้องกูเซ็งหมดเลยโอ้ มาของแรกคือการฟาร์มเงินฮะการฟาร์มเงินไปตรงเกาะนู้นเดี๋ยวเปิดนี่ก่อน เปิดแบบอ่ะคุณเห็นกล่องหน้าไหมนู่นเกาะน้ำเงินแดงให้คุณบินไปเลย ผมเปิดเผาอ่ะบินไปก่อน บินไปตรงนี้ตามมา บินตรงมาตรงมาเห็นเกาะนู้นเกาะซินนะฮะให้ตามมาเลย เวลาเราตีอย่าไปตีใกล้มันไม่งั้นมันจะเจ็บเราจะเจ็บเว้ยให้เรายืนตรงหนึ่ง ให้เรายืนโซนตรงขอบเนี้ยขอบเนี้ยเราก็ใช้พลังซิดกด skill Z หรือ C เนี่ยแหละกดไป skill 2ตีพวกมันได้เงินประมาณ10 ล้านเลยฮะแต่นี่ผมไอ้นี่ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรมันตีผมก็ประมาณนี้แหละ โอเคนะก็ต่อไปนั่นเป็นการฟาร์ม ruby นะหรือว่าเพชรนั่นเองสองอย่างนี้นะฮะอย่างแรกที่เราต้องมีก็คือยังไงของอะตองพื้นอันนี้ปะวะ เก็บแบบใช่ฮะไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ไอ้เหี้ยคนนั้นเหี้ยไหนวะ อ๋อเมื่อกี้ผมตายลืม นี่ต้องเป็นอันนี้นะออฟแสงนี่อันนี้เป็นพลังแสงก็ราคาอยู่ที่ นี่พันล้านนะพันล้านนี่ เราไปเห็นเกาะนู้นไหมเราบินไปเลยฮะ ผมบินแป๊บนึง เกาะอยู่ตรงข้ามเกาะแรกตรงไปนู้นเลยฮะมันจะมีเกาะไว้ ต้องเสกเป็นเสกบอสประมาณนั้นครับผม ตามมาเลยฮะตามข้าพเจ้ามา เราก็จะมาเจออยู่ตรงนี้เอาหนึ่งหยุดบินแม่โอ้กูหยุดบินแม่โอ้ กูตีแล้ว แต่แล้วเราอยู่ตรงนี้แล้วแล้วก็เสกบอสแล้ว โอเค มันจะตีได้รูบีแล้วก็ได้เพชรด้วยฮะผมขอตีแป๊บนึง ขอจะตีแป๊บ แต่กูว่าจะตาย กำลังจะตาย เพลงโคตรเบียวเลย ขอตีแป๊บนึง ผมจะตายมันก็จะตาย โอเคเราตีมาแล้วก็ได้10เพชรมั้งรูบีก็ได้มาเนี่ยผมได้รูบีมาเป็นหมื่นแล้ว ประมาณนี้ตีรูบีไปเรื่อยมันก็ฟาร์มเพชรทั้งฟาร์มเงินฟาร์มรูตุ้ย ฟาร์มรูบีดีเอ้ยรูบีถูกแล้วรูบีดูดีฮะ ลิงก็เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยพันโอ้ตกแกผมขออนุญาตบินมาหนึ่ง โอเคฮะเหลือเสกรอบ เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยได้อะไรมา อะไรวะสามฟีนิกคือ ไม่รู้ผมเก็บของก่อน โอเคฮะมาเรามาเสกอีกรอบฮะ เสกรอบเสกรอบ โอเคเสกเรียบร้อยแล้ว จะเสกขอจะตีฮะ มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่รูบี้กับเพชรนะ โอเคเราได้มาเกือบเมื่อกี้ผมมี4นะเราได้มา3,000นะฮะ3,000 ruby ต่อไปเป็นการฟาร์มค่าหัวนะเราไปเจอกันเกาะแรกเลยครับผม โอเคเราก็มาเกาะแรกไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมมา เราเห็นตรงเกาะนู้นไหมให้เราบินไปเลยฮะ บินไปหนึ่ง ฟาร์มค่าหัวจะมี2แบบนะฮะคือตีตัวนี้ฮะ โอเคแล้วตีตัวนี้ไปแล้ว นี่ไง skill bug หรืออะไรอันนี้ตีไปเรื่อยๆฮะเราก็จะได้ค่าหัวมันเกือบ10 ล้านไม่ก็ล้านหนึ่งฮะผมจำไม่ได้มันจะได้ประมาณนี้หรือวิธีง่ายถ้าเรามีเงินเยอะๆแล้วฟาร์มจากตรงซีนะเรามาเกาะแรก เรามาเกาะแรกแล้ว นี่เราก็มาตรงนี้ไหมเราเห็นพ่อค้าที่นี่ไหมเราซื้อเลย ซื้อเงิน1 ล้านแรก100,000ค่าหัวก็กดไปเรื่อยๆแล้วประมาณนี้ ก็คลิปนี้ไม่มีมากก็มาแนะนำการฟาร์มแล้วตัวกูเรืองแสงจัดเลยก็ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เยอะๆแล้วกันฮะวันนี้มี stream ต่อไปเจอกันได้เลยขอลงคลิปปั๊บบ๊ายบาย